พอดีพี่ก็ ปลอมมา ใช่ไหมพี่รุ่งนภาคนนี้เหรอ
เราจะใช้ตังค์เราก็หยิบถุงมาเนี่ยยังไม่รู้ถ้าเขาไม่บอกเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นของปลอม
แล้วอันนี้ซื้อจากไหนมาครับ
มันซื้อมาตั้งหลายนะตั้งนานแล้วแล้วเรามาจำนำไว้ครั้งล่าสุดเนี่ยแต่ไถ่ไปหลายเดือนแล้วล่ะไถ่ไปต้อง จะเกือบปีแล้วแล้วเราก็ใส่ซองไว้เนี่ยในใส่ลิ้นชักไว้เลยแล้ววันนี้ต้องการใช้ตังค์เราก็หยิบมา
น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้เส้นเดิมที่ของเราอ่ะมัน2 บาทแต่อันเนี้ยเขาบอกมันไม่ถึง
อันนี้น้ำหนักไม่ถึงหรอก
18 กรัม
ที่ได้รู้ว่าที่ผมเชิญเจ้าหน้าที่มาเพราะได้ที่ได้รู้ว่านี่มันไม่ใช่ของจริง
ใช่ใช่ ดีเราไม่เอาไปร้านทองอ่ะ
พี่เพราะฉะนั้นพี่ต้องไปไล่ที่บ้านของพี่
ใช่ถ้าไปร้านทองเขาก็หาว่าเราไปหลอกเขาเนี่ย ดีนะเนี่ย ไม่เราเสียดายทองเราตั้ง2 บาทอีเส้นนั้นอ่ะ
ก็คงต้องไปตามที่บ้านแหละ
เราเสียดายทองเราด้วย
เรื่องของเรื่องของที่เจอเนี่ยพี่ได้รู้ว่าพี่ต้องไปตามที่บ้านไม่ใช่ว่าแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่
มันก็คือมันลายเดียวกันเลยเราหยิบเราก็เอามาเลยเราไม่รู้
อันนี้แสดงว่าถูกสับเปลี่ยนจากคนที่บ้านแหละ
ก็คงน่าจะอย่างนั้นแหละ
มีลูกไหม
นั่นเหตุผลที่ผมมองอย่างนั้นว่าเขาว่า
ลูกไม่ได้อยู่ด้วย
ลูกไม่ได้อยู่ด้วย
อย่ามานี้อ่ะ
แล้วที่บ้านอยู่กับใครอ่ะ
ให้เขาได้รับรู้ว่า
ก็อยู่กับน้องสาวกับน้องเขย
น้องสาวกับน้องคนนั้นก็ต้องไปดูน้องสาวกับน้องเขยอะต้องมีใครสักคนหนึ่งมาสับเปลี่ยน
โอเคขอบคุณนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ